เราก็สามารถ
แล้วก็วาร์ปไปวาร์ปมา
เกาะผาเรืองขึ้นบนสวรรค์ ตามความเชื่อของคนฉะนั้น ต้องบวชเป็นพระสักวัน เกาะผาเหลืองขึ้นบนสวรรค์ โอเคครับผมวันนี้เราจะพา ท่านผู้ชมมาที่ น้องโลนะครับ น้องโลเรา เดี๋ยวผมจะพาวาร์ปไปหาน้องโลกันเลยนะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับน้องฮีโร่แล้วนะคะ ฮีโร่มองกล้องหน่อย ฮีโร่มองกล้อง นี่ น้องฮีโร่นะคะ เย้ ทักทายกันดูหน่อย สวัสดีครับหนูชื่อฮีโร่ ขี้เกียจแต่เด็ก ตัวใหญ่มากเพิ่ง4 ปี ดูสิครับนอนเป็นกิ้งก่าเลย โอเคเราก็เปิดกรงทิ้งไว้นะ เพื่อจะให้น้องโรเดินเข้าออกเราก็ต้องปิดประตูรั้ว นะวะ โอเค นะครับ เราจะมารีวิวอะไรดีวันนี้ นะ จะมารีวิวอะไรดี
นี่ยกมาลงมาให้หน่อย
นั่น ที
มาค่ะไอโล ไม่มีอะไรให้มันเลยอาหารเม็ดก็หมดให้กระดูกมันแล้วกัน ไปบอกยาย
แล้วทำไมมันร้อนจังอะ
ยกลงมาทั้งหมดเลยเออแบบนั้นแหละ Thank you thank you เมื่อไหร่ยายจะมา
โอเค เดี๋ยว
ปวดหัวมาก
ผมว่าจะพาไปดูเครื่องเล่นสักหน่อยนะ เครื่องเล่นอ่ะ ตามความเชื่อของพระใหม่ โอเคนี่ก็คือเครื่องเล่นอย่างแรก เป็นรถ ขาไถนะครับ รถขาไถ ก็ ใกล้พังแล้วครับ นะใกล้พังแล้ว ของน้อง นี่ครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ ตามความเชื่อของพระใหม่ ว่ากันว่าบุญแรงนัก
มีมานี่จะพูดอะไรให้ฟัง นี่
ฮะ
มีอะไรจะพูดให้ฟัง
อะไร
เราขายอะไรเอ็ม
เออจริง
จริงเข้ามาตอนไหนกูยังไม่รู้เลยสัส อยากกรี๊ดว่ะ
โอเคนี่ก็คือคันแรกที่เรา ฮีโร่ออกมาแล้ว น้องโล่ออกมาแล้ว
ไม่ได้กินหมู ลอง
เดี๋ยวผมเอารถเข้าไปก่อน โอเค ก็นี่ก็คือกรงน้องโร่นะครับ ก็เล็กนะ ก็พอเล็ก ก็เล็กอยู่
แต่ว่าก็ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เพราะว่า อยู่ข้างนอก
เราปล่อย บอลไอโล่ที่หนูเอาไว้ข้างในหายไปไหน
ตุ๊กตามันหายไปไหนไม่รู้
บอลหนูด้วย หายไปไหนอะ ตามความเชื่อ โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ ตั้งกล้อง เดี๋ยวเราถ่ายอย่างนี้ดีกว่า ตามความเชื่อของคนที่นั้น เราก็ใจจะเจอสิ่งนั้น โยเด is so we face ตามความเชื่อของคนที่นั้น ตกใจที่ได้เห็นพระ เหล่านั้นเขาทำอะไร เขานอนแผ่เมตตา ไม่อาฆาต เดี๋ยว คือนั่นเนาะ ดูตาโลโก้โรงเรียน
นี่ตักน้ำให้หน่อย
โรงเรียนเมืองสุรินทร์โอ้ยเจ๋งจังเลย
ไม่อาบน้ำไอ้โลเหม็น
พี่เหมือนกัน
พี่อาบตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเหอะ
ไอคน
มีชิมปลาทูหน่อยว่าเป็นปลาทูเค็มหรือว่าปลาทู
บ้าไปแล้ว
ไม่ชิม
ฮีโร่ยายมาแล้ว
เดี๋ยวรู้ไหมล่ะ นี่จับมันด้วยนะ ไปพี่ไปประตู ยายหนูจะบอกว่า
ไอเอ็มมันวิ่งไปปล่อยลูก
ยายไม่หนูจะบอกว่าหนูเอากระดูกอันนี้ให้โน่นะ
เอาไปวางยายต้มไว้ให้แล้ว
ไส้กรอกด้วย
โย
ฮะ
คิดว่านั้นยองยองยอง
ไม่ไอจานนี้อะ ไอจานนี้อะ
อ๋อเออ
มันไม่อาหารเม็ดมันหมด
ฮีโร่
มีกินข้าวปะ
ไม่กิน ฮะ
ไม่กินจริง
ไม่กิน
ไหนเจ้าตัว กินไหม กินเปล่า
เดี๋
กระดูกอะไรนะทำไมเอากระดูกที่ยายต้มอยู่ในหม้อน่ะทำไมไม่เอาให้
ยวผมจะว้าไปตรง ฮีโร่อีกรอบนะครับ
ก็ยายบอกว่ายายต้มกระดูกหมูไว้ในหม้อน่ะนะ
เหลือพี่รู้
ที่ยายบอกตั้งแต่เมื่อวานลูกบอกว่าเดี๋ยวไว้ให้มันกินวันนี้
ลืม
โอเคเราก็ว่ามันอยู่ตรงน้องโร่เหมือนเดิม
อ๋อ
ไม่
อะไรนะพ่อตี
ก็ไปที่ยาวลง ทำอะไรนะ
อัดคลิปลง YouTube
มันยังไม่ไปใส่ในช่อง YouTube หรอกหาไม่เจอมันจะเจอแค่ YouTube ที่เราเลย
ไม่หนูใส่อักษรพิเศษแล้วมันก็เลยไม่เจอ
อ๋อ แล้วก็ไปขอเขาไม่ต้องไปขอเขาไม่เจอ
เฮ้ย เฮ้ย โอเค อีกสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เจ็บคือไม่